สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ
ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืม ไปกดไลค์ กดแชร์แล้วก็ กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์ เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิป ต่อๆไปกันนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืม ไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมา แนะนำนะครับโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ ทั้งหมดนะครับ สิบ ตัวนะครับ เราก็ไปดูกันเลยนะครับ เราไปที่แป้นพิมพ์นะครับ การโทรนะครับ โอเคครับ มาดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวแรกกันได้เลยนะครับ ตัวแรกนะครับ ให้เรากดดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจันสามสามห้าสองสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นนะครับไลน์ไม่จำกัดนะครับ ความเร็วอยู่ที่ สามร้อยสามสิบสี่ เค บี นะครับ ไลน์ไม่จำกัดนะครับ ความเร็วอยู่ที่ สามร้อยสามสิบสี่ เค บี นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ เราไปดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ของเครือข่าย ทรูมูฟ ตัวที่ สอง กันนะครับ ให้เรากดดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าศูนย์หนึ่งสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นโทรฟรี สามสิบ วันนะครับ โทรฟรี สามสิบ วันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ โอเคครับ เราไปดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวที่สามกัน ให้เรากดดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันสามห้าสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่สองจิกนะครับ ใช้งานได้ สามสิบ วัน ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ เราไปดูตัวที่สี่กันนะครับ ให้เรากดดอกจันเก้าสามห้า ดอกจัน สามหกสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตความเร็วที่สิบจิกนะครับ ใช้งานได้ สามสิบ วัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ เราไปดูตัวที่ห้ากันนะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ของเครือข่าย ทรูมูฟ ตัวที่ห้า ให้เรากดดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน เก้าห้า สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็น อินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่สองจิกนะครับ ใช้งานได้ สามสิบ วันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ โอเคครับ เราไปดูตัวที่หกกันนะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวที่หกนะครับ ให้เรากดดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน ห้าสาม สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่สองจิกนะครับ ใช้งานได้หนึ่งเดือนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ โอเคครับ เราไปดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ ตัวที่ เจ็ด กันนะครับ ให้เรากดดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน สอง ดอกจัน สอง สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่หนึ่งจิกนะครับ ใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ โอเคครับ เราไปดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวที่แปดกันนะครับ ตัวที่แปดให้เรากดดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน สามเจ็ด สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่สิบจิก ใช้งานได้หนึ่งเดือน ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ โอเคครับ เราไปดูตัวที่เก้ากันนะครับ ตัวที่เก้าให้เรากดดอกจัน แปดเจ็ดแปด นะครับ ดอกจัน สามสามแปดศูนย์หก นะครับ ตัวนี้จะเป็นโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ ความเร็วอยู่ที่หนึ่งจิกนะครับ ใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ โอเคครับ เราไปดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ของเครือข่าย ทรูมูฟ ตัวสุดท้ายกันนะครับ คือตัวที่ สิบ นะครับ ให้เรากดดอกจัน ห้าห้าศูนย์ ดอกจัน สามหนึ่งสาม สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นโทรฟรี หนึ่งร้อย นาทีนะครับ ทุกเครือข่ายนะครับ โอเคครับ ใครไม่ทันก็ให้ แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย True นะครับ ทั้งหมด สิบ โปรโมชั่นนะครับ ที่ผมนำมาแนะนำนะครับ อาจจะมีทั้งตัวที่ ได้แล้วก็ไม่ได้เลยนะครับ โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ดูไม่ทันนะครับ ก็ให้ ไปนะครับ ดูคลิปตั้งแต่แรกนะครับ ให้ดูย้อนหลังได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับ เห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ หรือว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์ เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืม ไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็หมดเวลาของช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมต้องขอตัวลา ไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกด